สวัสดีครับอยู่กับพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรดเอเช่นเคย วันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเป็นรถ พี พี วี นะครับเป็นรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง คันนี้เป็น อีซูซุ Mu X ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จริงๆตัวนี้เป็น สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับ สิบหก ปลายปีนะครับจะได้ในเรื่องของ ออปชั่น นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Navi นะครับเป็นตัว Push Start นะครับออปชั่นก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นปุ่ม Start นะแล้วก็ลายล้อแม็กใหม่ นะ แล้วก็ภายในนะครับโทนสีของภายในก็คือ เป็นโทนสีดำนะครับสวยงามขึ้นนะครับ คันนี้นะครับเปิดเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถ พี พี วี ก็เน้นในเรื่องของความอเนกประสงค์นะครับเป็นรถยนต์นั่งนะครับเป็นรถยนต์นั่งเป็นรถยนต์ครอบครัวครับนั่งสบายสไตล์ของ อีซูซุ นะครับประหยัด นะยิ่งเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ด้วยนะครับยิ่งเป็นตัวประหยัดเลยนะครับคันนี้นะราคาเบาๆนะครับนะราคาก็ ไม่ไม่ได้แรงมากนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ นะเป็นรถเข้ามาใหม่นะครับนะเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมพาไล่เรียงดูนะครับส่วนตำหนิอื่นๆร่องรอยนะครับเดี๋ยวเก็บให้นะครับนะมีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างนะครับ นะมีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างมีคราบมีความเปื้อนอยู่นะครับเพราะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูกัน นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสภาพโดยรวมนะครับเกือบเต็มร้อยนะรับประกันเช่นเคยไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีเรื่องของชนนะครับนะใหม่ก็ เจ็ดหมื่น โลนะครับ เจ็ดหมื่น กิโลก็ถือว่าใช้น้อยนะครับเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับคันนี้สีพิเศษถ้าใครมองหาอยู่ก็ จับจองกันเข้ามาได้นะ นะครับก็สภาพตามที่ผม ครับแผนให้ดูนะครับตัวนี้ นะจะเห็นว่าลายล้อแม็กก็เป็นลายใหม่นะครับดอกยาง ยังเยอะนะครับยังใช้ได้อีกนานนะครับคันนี้ ตามสภาพที่เพิ่งเข้ามาใหม่นี่ก็สวยๆนะครับไม่มีในเรื่องของชนหนักเลยนะครับโครงสร้างบอดี้ นะความสวยความงาม ก็ถือว่า พร้อมใช้นะครับ แล้วก็ถือว่าพร้อมใช้เลยนะครับ นะ สวยนะครับคันนี้สีขาวมุกด้วยนะสีขาวมุกด้วยนะครับ นะเป็นตัว Push Start นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Navigator นะครับตัวนี้เดี๋ยวดูในส่วนของ ภายในกันนะครับเดี๋ยว ออปชันด้านหลังก็เป็นกล้องถอยนะครับ กล้องถอยนี่มีตะข่ายมาให้ด้วย นะ ตะข่ายมาด้วยอันนี้ก็ยังตัวนี้มีบล็อกมาให้แล้วนะนะครับตัวแถมบล็อกมาเลยนะครับนะ การพับเบาะด้านหลังก็จะแบบพับราบแบบนี้นะครับเบาะแถวสามเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะ ครับอันนี้พิเศษเลยของ Isuzu เขาจะมีจอ จอตรงกลางนะครับเบาะนะครับหุ้มหนังสีดำนะตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียด นะครับ รายละเอียดแล้วก็ออปชันภายในกันนะ เนี่ยนะครับได้ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะครับนะ ออปชั่นกระจกไฟฟ้าสีบานนะครับฝั่งคนขับเป็นออโต้นะอันนี้คันนี้ก็อย่าง ที่บอกนะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้คลีน ยังไม่ได้เก็บงานให้นะครับก็ถ้าพูดตามภาษา บ้านๆก็คือไม่ได้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับเดี๋ยวเก็บให้นะครับ แต่ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับความสวยความงามความเดิมนะ เขาเป็นตัว push start ภายในก็จะได้เป็นโทนสีดำเห็นไหมเบาะสวยสีดำนะครับเบาะหุ้มหนังนั่งสบายนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับนะปรับได้แปดทิศทางเลย นะครับ scuff plate มีมาให้นะครับนะมือจับหมุนขึ้นลงนะครับมีมาทุกตำแหน่งนะครับจอ เครื่องเสียงนี้ก็เป็น Kenwood นะครับติดรถมาเป็นของดีเลยนะครับ ก็เขามี subcontract เขาเป็น Kenwood นะครับอันนี้ก็มีกล้องถอยลิงก์กับกล้องถอยนะครับสัญลักษณ์ MU-X ช่องเก็บสัมภาระต่างๆนะ ภายในค่อนข้างจะสวยเลยนะครับสำหรับตัวปีสิบ ปลาย สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับหรือเป็นปี สิบเจ็ด เลยอย่างคันนี้นะครับสวยๆตัวนี้ก็เป็นจ้องจอ ดี วี ดี นะครับ ตรงกลางจอกลางนะครับระบบเสียงนะครับ Right Surround Sound นะครับก็คือแปดทิศทางเลยนะครับสำหรับ ตัวนี้นะสำหรับ Isuzu นะครับ สวยๆนะครับสวยๆนะครับไมล์ก็แค่หลัก เจ็ดหมื่น นะครับคันนี้พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะ หนึ่งจุดเก้า นะก็ไม่มี cruise control นะครับตัวนี้ นะมี Idling Stop Start มาให้นะครับ นะก็มีระบบ อี เอส ซี มาให้นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะนะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้า ราคาประหยัดนะครับได้รถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับคันนี้ใครที่มองหาอยู่ที่เป็นสีขาวมุกด้วยสีพิเศษสีขาวมุกนี่สีเดิมๆเลยนะครับอันนี้ไม่มีประวัติทำสีนะ นะครับสวยๆไหมนะครับก็คืออีซูนี่มันนั่งสบายนะครับพื้นที่มันค่อนข้างเยอะโล่งนะครับไม่อึดอัด นะครับการออกแบบ การพื้นที่ใช้สอยต่างๆค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้ดีนะครับในส่วนของเบาะหลังนี่ก็มีนะพวก อุปกรณ์ความอำนวยอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับสายชาร์จเสียบชาร์จต่างๆนะไฟ A C สองร้อยยี่สิบโวลต์ก็มีมาให้นะครับ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังก็มีมาให้นะครับ ลำโพงก็เป็น Kenwood นะครับนะชุดเครื่องเสียงของเขาเป็น Kenwood เลย นะ พิเศษเลยนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โครงสร้างบอดี้เดิมๆนะคันนี้นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ Navigator คันนี้ ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ หากสนใจนะครับนะลูกค้าสามารถที่จะโอนจองล็อกรถได้เลยนะครับ เข้ามาดูมาชมถ้าไม่ชอบ นะผมคืนจองนะครับ ถ้าไม่ชอบคืนจองนะครับ อันนี้ผมการันตีได้เลยว่ารถสวยจริงๆนะครับ ถ้าหากมาดูแล้วไม่ชอบนะครับ อันนี้คืนจองกันไปนะครับ ก็ ฝากนะครับสำหรับคันนี้ที่ใครกำลังมองหารถยนต์นั่งนะครับ รถครอบครัว รถ พี พี วี เจ็ดที่นั่ง นะ นั่งสบายขี่ขับขี่ประหยัดนะครับ รูปร่างหน้าตาสวยๆนะครับ ใช้งานดีๆ ใช้งานยาวๆ ก็ มาดูคันนี้นะครับ สีขาวมุกนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท จัดได้เกินจัดได้เต็มอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจในเรื่องของ อ่า ซื้อสดนะครับ ก็ต้องเรียนตามตรงว่าทางบริษัทเรานะครับ มีในเรื่องของแวตนะครับ มีเรื่องของแวตก็ยังไงก็มาคุยกันได้นะครับ ปล่อยได้ปล่อยครับ นี่เรียนตามตรงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็รับประกันคันนี้ว่าสวยนะครับ สีบางเดิมทั้งคัน ไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทคุ้มค่าแน่นอนนะครับ นะก็ลาไปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ